เรียนประธานสภาที่เคารพครับผมชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครักประเทศไทยผมดีใจเป็นอย่างมากที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงมาทัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมขอให้เจ้าหน้าที่เปิดคลิปวิดีโอชุดที่หนึ่งผมมีมาฝากสามชุดชุดที่หนึ่งแสดงถึงความทุจริต ตำรวจอีกเช่นเคยครับแต่ไม่ใช่ตำรวจนครบาลไม่ใช่ภูธรเที่ยวนี้เป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตามระเบียบ กรณีเพื่อท่องเที่ยวชาวต่างด้าวอนุญาตให้เข้าได้ไม่เกินสามสิบวัน การเข้ามาในราชอาณาจักรสามสิบวันแล้วต้องออกไปใหม่ครับออกไปผ่านจะไปผ่านด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อไปประทับตาแถบเขมรปอยเปตแล้วกลับเข้ามาอีกตรงนี้ดูสิครับว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาหากินกันอย่างไร แล้วอย่างนี้เนี่ยท่านเฉลิมต้องรับผิดชอบดูแลว่าทำไมไปปล่อยปละอย่างนี้ ด่านที่สระแก้วมีคนเข้าออกเป็นต่างด้าวเนี่ยกว่าล้านคนนะต่อปี สายชาวลาวผมเนี่ยส่งเข้าไป แล้วในคลิปจะเห็นนะเข้าไปช่องนี้เขาปฏิเสธเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ออกไปออกไป เสร็จออกไปจ่ายตังค์โทรศัพท์บอกให้เข้าช่องหกนะเข้าได้ปลูดปลูดปลูดเป็นฟาสแท็กเลย ขอให้เจ้าหน้าที่เปิดคลิปวิดีโออย่างด่วนเลยครับ เดี๋ยวร้อยตำรวจเฉลิมติดภารกิจ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองฮะอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว บริเวณนี้ ประเทศไทยอนุญาตให้คนต่างด้าวเข้ามาท่องเที่ยวได้ไม่เกินสามสิบวันโดยไม่ต้องขอวีซ่าเมื่อครบสามสิบวันจะต้องเดินทางออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วกลับเข้ามาใหม่ในวันเดียวกันเช่นเดินทางไปที่จังหวัด อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วก็กลับเข้ามาเช่นตัวอย่างด่านปอยเปต แต่การกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ดูสิครับ เขาจะให้อีกสามสิบวันเนี่ย แต่กว่าจะเข้าได้ต้องจ่ายสตางค์ยังไง อันนี้เพื่อไปเห็นว่าเป็นคลิปเก่านะยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าห้าห้านี่เอง ช่วงโอลิมปิก นะอันนี้เป็นบทสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่ตมกับสายชาวลาวของผมเข้าไปที่ช่องห้า ตอนนี้เข้าไปเพื่อจะไปขอออกไปฝั่งเขมรนะ
เลี้ยงลูกค่ะ นี่ลืมเอามา เออมันทำไง ก็ทำให้
ให้ไปเข้ามาใหม่ พูดง่ายๆว่าปฏิเสธไม่ให้เข้าแล้วก็ต้องออกไปติดต่อนายหน้าข้างนอก นายหน้าด้านนอกนี่ก็ยืนรอกันครับ เมื่อเจอนายหน้าแล้ว สายชาวลาว คนนี้ ก็ต่อรองราคากับนายหน้า
เท่าไหร่
เคยเคยเคยทำอะไรบอกมาก่อน
เรามาก่อน
หกร้อยบาทเรียบร้อยจ่ายตังค์
เออไปทำหาร้อยห้าสิบเอาหลายเดือนที่แล้วห้าร้อยห้าสิบเอง
เออ อืมนายห้าสิบบาทเลยผม
ห้าร้อยห้าสิบไปแต่
ห้าร้อยห้าสิบไปใส
อะไรจะจ่ายต่อหมดอะไรจะจ่ายต่อหมด
จะให้ตม
อะไรจะจ่ายต่อหมด
แต่เพื่อความแน่ใจ สายก็ส่งโทรศัพท์บอก
ไปตรงหกนะ
ให้เจ้าหน้าที่ตม
ช่องหกอย่างเดียวใช่ไหม
ครับตรงหกแล้วก็มีคนรอรับ
ไปที่ช่องหกเท่านั้น ช่องหกช่องเดียว แล้วเที่ยวนี้ดูสิครับไปช่องหกแล้วเป็นยังไง รอบสองเข้าช่องหก
เดินเข้าไป
Fast Track ครับ Easy Pass ผ่านเลย ไม่ถามแล้วครับเที่ยวนี้ เมื่อผ่านออกไป ก็เอาพาสปอร์ตเนี่ยไปให้นายหน้าอีกทีหนึ่ง นายหน้าก็จะนำไป ที่ฝั่งเขมร โดยที่ผู้ถือพาสปอร์ตไม่ต้องไปฮะไปเดินวนสะพานนี้ ไปเดินวนสะพานกลับมาฝั่งไทยฮะตรงนี้แผนผังให้เห็นว่าอาคารออกแล้วไปรออยู่บริเวณนั่งรอเพื่อรอพาสปอร์ตไปจ็อบทางฝั่งเขมรและนำกลับมาให้ เดินวนกลับมา บรรดาโสเภณีลาวที่ฉะเชิงเทรา ก็ทำแบบนี้ อยู่สามสิบวันไปจ็อบเสียหกร้อยห้าสิบให้กับนายหน้าสองร้อยห้าสิบเขมรเอาไปสามร้อย ไทยได้ เนี่ยกลุ่มต่างด้าวทั้งหมดนะนั่งรอ
ไปยื่นห้องไหน
กลับไปยื่นช่องหกอีกเพราะว่าจ็อบฝั่งเขมรมาแล้ว
หกเหมือนเดิม
รับพาสปอร์ตจ่ายหกร้อย
แต่ยังกินแล้วเอาเรือหวย
นำพาสปอร์ตไปประทับตาอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้อยู่ต่ออีกสามสิบวัน เรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าด่านนี้ มีชาวลาว ชาวเขมร พม่าปีละกว่าห้าแสนคน ถ้าห้าแสนคนเนี่ยคูณถ้าสามร้อยบาทพันห้าร้อยล้านเนี่ย รายได้ผลประโยชน์มันถึงเยอะนี่เองนะฮะที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซึ่งร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงดูคลิปนี้แล้วจะเห็นได้ว่ารายได้เนี่ยชัดเจนว่าต้องไปที่ไหนที่หนึ่งเพราะมันเข้าช่องหกไม่ได้พอเข้าช่องหกปูดปูดปูดตามที่นายหน้าพูดเป๊ะๆเลยผมจะมีคำถามถามท่านว่าท่านจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรให้หมดไปในการทุจริตคอร์รัปชันจำนวนเงินกว่าห้า จำนวนคนกว่าห้าแสนคนที่ผ่านด่านนี้แปลกมากครับทั้งๆที่ติดกับชายแดนเขมรแต่คนเขมรเข้าออกน้อยเขมรเข้าออกแสนสองลาวสามแสนเนี่ย มีลาวสามแสนทั้งๆที่ติดเขมรเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปถัดไปว่าเขมรใช้เส้นทางไหนตอนนี้ผมขอถามท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเสียก่อนว่า กรณีแบบนี้ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองปล่อยปละละเลยให้เจ้าหน้าที่เรียกเก็บเงินจากผู้ที่เข้ามาจะเป็นแรงงานต่างด้าวก็เถอะแต่การไปเรียกเก็บเขาโดยให้นายหน้าผ่านไปแล้วก็มาย้อนกลับเข้าช่องใหม่แล้วผ่านปูดปูดเลยเนี่ยความมั่นคงมันจะมีเหรอครับ ยังไม่ได้พูดนะครับว่าตราประทับปลอมก็มีนะ เพราะตามระเบียบ เจ็ดเจ็ดเจ็ดทับสองห้าห้าหนึ่ง ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกไว้ว่าให้อยู่ครั้งละ ติดต่อกันสามครั้งเก้าสิบวันไม่เกินหกเดือน แล้วมันมีตราประทับปลอมเพื่อจะได้ไม่ให้รู้ไงครับว่าประทับแล้วมันมาจากเจ้าหน้าที่คนไหนอันนี้ขอภาคถัดไป ขอบคุณครับ
ถามคำถามที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ท่านประธานที่เคารพ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง บัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ผมเดินทางมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ทัน ก็ขอเลื่อน เสียงคุณชูวิทย์พูดผมก็เร่งรถ ท่านประธานและคนทั้งประเทศรู้หมด นักการเมืองอย่างผมอ่ะมันชอบสภา ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมไม่เคยหลีกเลี่ยงสภา ชอบ ที่คุณชูวิทย์ เอาวิดีโอมาเปิดเนี่ย เนื้อหาสาระ คนเป็นพนักงานสอบสวนคนเป็นอัยการคนเรียนกฎหมาย พิสูจน์ได้ว่าใครผิด ผมไม่ปฏิเสธทุจริตหรือไม่ทุจริตมีหรือไม่ แต่คุณชูวิทย์ไปคิดของคุณชูวิทย์เอง แล้วผมก็ไม่ได้ปกป้องลูกน้อง และก็ไม่มั่นใจว่าคลิปนี้สมัยไหน ผมจะสอนคุณชูวิทย์เอาบุญ ไอ้ออกไปนอกประเทศเนี่ย ก่อนผมมามีการทำ เข้ามาอยู่ในราชจักรไทยสามสิบวัน แล้วนักท่องเที่ยวเอาพาสปอร์ตไป ไปสแตมป์ออกสแตมป์เข้าโดยตัวนักท่องเที่ยวไม่ต้องไป เขาโกงกันอย่างนั้น เขาหากินกันอย่างนั้น พอผมมาผมบอกไม่ได้เอาตายเลยนะ ถ้าจะออกต้องออกด้วยตนเอง ถ้าจะเข้าต้องเข้าด้วยตนเอง ไม่มีหรอกครับ ไอ้ลักษณะอย่างนี้ถ้ามีเมื่อก่อนผมไม่ทราบ ผมย้ำอีกครั้งนะท่านประธาน พอมาอยู่เมืองไทยสามสิบวันเนี่ย เมื่อก่อนเป็นหากินกัน เอาพาสปอร์ตห้าร้อยฉบับหกร้อยฉบับพันฉบับใส่กระเป๋าออกไปชายแดน ออกไปเสร็จสแตมป์ออกสแตมป์อิน แล้วก็หากิน ผมมาผมบอกไม่ได้ ไอ้อย่างเงี้ยโบราณ ไม่มีหรอก นั่นเรื่องที่หนึ่ง ที่ถาม เรื่องที่สอง คุณชูวิทย์อาจจะไม่ได้ติดตามสถานการณ์รัฐบาลชุดนี้ มัวไปตามเรื่องบ่อนการพนัน โสเภณีที่หาดใหญ่ สถานการณ์รัฐบาลชุดนี้ไม่มีแล้วครับ แรงงานจะต้องหลบซ่อน เพราะเขาเปิดให้พิสูจน์สัญชาติ เข้ามาทำงานได้เลย กัมพูชา พม่าและลาวเราเปิดศูนย์พิสูจน์สัญชาติเจ็ดศูนย์ ผมเห็นยติคุณผมอยากร้องไห้ แรงงานเถื่อนไม่มีแล้วครับ ผมเป็นประธานการค้ามนุษย์ เมื่อก่อนแรงงานเถื่อนมีนายจ้างเนี่ยข่มขู่คุกคาม แต่ปัจจุบันเราให้สิทธิ พระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรมอบหมายผม ให้สิทธิใครมาพิสูจน์สัญชาติทำงานได้ลูกเมียเข้ามาได้ลูกเรียนหนังสือได้เอาภรรยามาอยู่ได้แล้วได้สิทธิพิเศษ อย่าโบราณนะ แรงงานเถื่อนมันไม่มีแล้วไปเอามาสมัยไหนที่เขาทำเสร็จเมื่อหกเดือนที่แล้ว ท่านบอกต่อ ตอนผมมานะฮะ ได้ยินว่าท่านพูดถึงเรื่องบ่อนออฟใต้ ขออนุญาตท่านประธานนี้นะครับ ท่านประธานครับขออนุญาตนี้ครับ บ่อนออฟใต้พูดตั้งนานไม่จับผมขออนุญาตใช้เวทีสภาซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไอ้นักการเมืองคนไหน ไม่ว่าจะเป็นรองนายกเฉลิมรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หากินกับบ่อนการพนัน ขอให้มันวิบัติ ให้หายนะ อย่าได้ผุดได้เกิดติดคุกติดตารางให้ตายในคุกตอบคำถามแรกครับ
เชิญท่านชูวิทย์ครับคำถามที่สอง
ครับ ดีครับ เมื่อท่านพูดอย่างนี้เดี๋ยวได้รู้กันว่าแรงงานเถื่อนมีไหม แล้วเดินทางมายังไงท่านประธานครับดูคลิปที่สองเส้นทางนี้เขาเรียกว่าเส้นปอยเปตอ่อนนุช ขึ้นที่ปอยเปตลงที่อ่อนนุชไม่ต้องผ่านตม พกยาเสพติดเข้ามาที่ท่านปราบปราบนี่แหละ ไอ้ที่ปีที่แล้วจับได้ห้าสิบกว่าล้านเม็ดปีนี้ถึงสิงหาหกสิบกว่าล้านเม็ดขบวนการลักลอบฮะสายปอยเปตอ่อนนุช ตรงนี้เป็นแผนผังตลาดเบญจวรรณ เส้นสีแดงคือเส้นแบ่งเขตชายแดนไทยกัมพูชา ตรงวงกลมนั่นครับคือจุดลักลอบ ซึ่งสามารถเดินทางจากเขมรที่ปอยเปตโผล่มาฝั่งไทยขึ้นกระบะมาลงอ่อนนุชขึ้น บี ที เอส มาลงพารากอน บริเวณตลาดปอยเปตนะฮะขอให้แน่เถอะครับว่ามันไม่มี ไม่ต้องบอกบุญผมฮะ ผมรับไม่ได้ฮะสตาร์เวกัสรถตู้ ใจกลางปอยเปตใช่ไหมครับตำรวจเขมรหรือเปล่าฮะ ตรงนั้นนะ แล้วจะบอกให้เอาบุญนะตรงไปตรงไป ขับตรงไปหน่อยฮะ แล้วเลี้ยวขวา ไม่ได้ไปอีสานนะ เลี้ยวขวา เลี้ยวไปโผล่ที่ตลาดเบญจวรรณฝั่งไทยฮะ บริเวณนี้แหละครับ ที่มียาเสพติดจำนวนมาก ร้อยตำรวจเฉลิมจับไปจับไม่หมดฮะยิ่งจับยิ่งเพิ่มไม่รู้จับไปก็พวกนี้แหละครับ ขนใส่รถ มอเตอร์ไซค์แบกใส่เป้ มาทีละแสนเม็ดสองแสนเม็ด เข้าซอกตึกนี่เองฮะ ไม่ได้ไกลฮะพอเข้าซอกตึกนี้ เดินเข้าไปเดินเข้าไป ข้ามคลองนิดนึง พาเลทกันฮะตอนนี้ บอกไม่มีได้ไง ถ้าไม่มีไม่ผ่านตม ทำไมไม่ผ่านตม ลอดอุโมงค์จำให้ดีนะอุโมงค์ต้นไผ่เนี่ย ดูแล้วจำให้ดีเดี๋ยวหาว่าผมตัดต่อขนาดเอาหนังสือพิมพ์โชว์
ครับผม
เอะอะก็บอกคลิปตัดต่อเอะอะก็บอกคลิปเก่าเข้าดินแดนไทยแล้ว ผ่านทหารอะไร ทหารพรานเนี่ย ทหารพรานเดี๋ยวพูดว่ายังไงเดี๋ยวดูเอาละกันว่ามีไม่มี
พ่อครับตอนเย็นผมพ่อเอาเด็กสองคนมาทำงาน
เขาเด็กสองคนเด็กขนาดไหน
สอง ครับเท่ากับผมนะครับ
เออสำเนียงเหมือนใครในสภานี้ไม่รู้
เท่าไหร่ครับ สองร้อยใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวตอนเย็นเข้ามาผมสอน
เข้าออกกัน ความมั่นคงมีไหมเนี่ย
เขมรครับ ครับผม ไอ้ก็สร้างครับ
บอกก่อสร้าง
ครับ ไอ้พวกทำไอ้ กระเบื้องครับ
แค่นี้
ครับ
แต่อย่างนี้ผมก็ขนยาเสพติดมาได้สิ ไม่เห็นต้องผ่านตมนี่ ไหนบอกเมื่อกี้บอกเอาบอกเอาบุญ บอกมีนู่นมีนี่เอานี่ก็เดินผ่านเนี่ย แพ็คข้างหลังอาจจะมียาเสพติดตรงนี้ฮะไปขึ้นที่หลังสภ.คลองลึกฮะรถกระบะคันนี้มาจอดที่ตลาดอ่อนนุชเนี่ยเสีย สามพัน บาท ถึงอ่อนนุชนะอยากจะมาพารากอนขึ้น บี ที เอส ถึงเลย ปัจจุบันเขมรจำนวนมากลักลอบมาพร้อมกับสินค้าเถื่อนยาเสพติดอาวุธเถื่อนเขมรมุสลิม เข้าออกฮะเดินพาเหรดกันเข้าความป้องกันความมั่นคงมีหรือเปล่าครับ ผมไม่อยากจะฝอยไม่อยากจะพูดเรื่องบ่อนการพนันเพราะพูดไปแล้วก็เมียมีน้ำยาไปปิดเขาได้ ไอ้คนไหนที่เอานะครับบอกขอให้มันตกนรกหมกไหมเถอะครับ เอาสิครับ ลองตอบสิครับบอกไม่มีก็เนี่ยเดินได้นี่ครับท่านจะแก้ไขปัญหาความมั่นคงนี้อย่างไร ตอบเลยครับ
เชิญท่านรองนายกเฉลิมครับ
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ถ้านักการเมืองในสภาคนไหน มันหากินจากบ่อนการพนันหรือแม้กระทั่งตัวผมเอง ขอให้หายนะเจ็ดชั่วโคตร อย่าได้ผุดได้เกิด ถ้าใคร รับเงินจากบ่อนการพนัน ผมฟังคำอภิปรายกูชีวิต ถ้าคนไม่รู้ได้แค่มัน สนุก เรียนท่านประธานด้วยความเคารพ ผมไม่ได้ไปใช้อารมณ์หรอก ถ้าไม่มีความรู้วันหลังไปศึกษาให้ดีกว่านี้ ยาเสพติดเข้ามาแปดจังหวัดภาคเหนือ ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนักที่สุด ในจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ หนักที่สุดอำเภอแม่สาย ตรงสามเหลี่ยมทองคำ ลำน้ำศพสาย ปางผ้าป่ากุ๊กผมเพิ่งกลับมาเมื่อสองสัปดาห์ ลองลงมาแม่จันแม่ฟ้าหลวง ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเขาช่วย ยาเสพติดนอกจากเข้าทางเหนือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าทางอีสาน ทางเขมรไม่มีแล้วครับเป็นแสนเม็ด น้ำเต้า ไม่เคยมีสถิติจับได้ แต่ถามว่ามีบ้างไหมผมก็ยืนยันว่ามีบ้าง แต่ผมไม่ได้ไปแอบค้าด้วยนะครับ ผมไม่สกปรก ไม่ชั่ว ไม่เลว โดยเฉพาะการค้ามนุษย์ อ่ะผมไม่ทำฮะ เราก็ดักตามเส้นทาง อีสาน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีอำเภอเขมราชจังหวัดอุบล จังหวัดนครพนม มุกดาหารหนองคาย เท่านั้นนะครับที่เข้ามา หนักที่สุดในภาคอีสานที่กลับได้ หกแสนสองหมื่น เม็ด ทางกัมพูชา ยังไม่เคยมีสถิติการจับ ผมไม่ได้จับ สามสิบกว่าล้านเม็ดนะครับ ถึงวันนี้ผมก็ไม่ได้จับสักเม็ดเดียว แต่เจ้าหน้าที่เขาจับได้ เจ็ดสิบหกล้านเม็ด ก็คุณบอกว่าเข้ามาเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วเห็นบอกว่าเอาเด็กมาทำงานสองคน มันขัดแย้งกับตัวเลข ผมจะเรียนท่านประธานว่าเช้าๆเนี่ย คนประเทศกัมพูชา เขาจะเข้ามาซื้อของจากบ้านเราที่ตลาดโรงเกลือ คนเราออกไปน้อย คนของเขาเข้ามาเยอะ ถามว่าผมจะรับได้ไหมว่าไม่มีการทำผิดไม่มีทางครับ ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหน แต่เมื่อมันมีข้อเท็จจริงที่จะดำเนินการเราก็ต้องดำเนินการ ผมทำงานแบบผู้บริหาร ผมไม่ได้ทำงานแบบเจ้าของอาบอบนวด การเมืองไม่มีใครกลัวใครครับ ความสุจริตใจเป็นตัวตั้ง ถามว่ายาเสพติดเข้ามาผมจับไหมจับสิครับ ดำเนินการสิครับ ผลงานออกมาพี่น้องประชาชนชื่นชมชื่นชอบ เอาละคลิปเนี่ย ที่ออกมาเนี่ย ใครอาจจะเชื่อคุณชูวิทย์โดยสนิทใจ แต่ผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่ง ไม่มั่นใจฮะ ก็ไอ้คนบางคนเนี่ย ไม่มีใครจับตัวไปเรียกค่าไถ่ยังสร้างสถานการณ์ ไอ้คนบางคนเนี่ยฮะ ทำธุรกิจอาบอบนวด ไปซื้อถุงยางอนามัย ศาลฎีกา ยึดทรัพย์ ตามความผิดมูลฐานของปปง ไอ้คนบางคนนะ มีพฤติกรรมอะไรต่างๆนานาผมกราบจริงๆกราบหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน ยื่นญัตติไม่ไว้วางใจกรุณาใส่ชื่อผมตามที่คุณชูวิทย์ขอร้องด้วย จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง การเมืองมาถึงเวลาแล้วครับณวันนี้ ยุค globalization ผมยืนยันว่ายาเสพติดเข้ามามีไหมทางเขมรก็อาจจะมี แต่ไม่ใช่เส้นทางหลักอย่างที่คุณชูวิทย์อภิปรายอภิปรายเอามันไม่รับผิดชอบผมตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้คำถามที่สาม
ท่านชูวิทย์ครับ ผมอนุญาตให้ท่าน <coughs> อีกหนึ่งนาทีแค่นั้นเองนะครับ
ท่านครับ ต้องพูดฮะเมื่อกี้พาดพิงผมเรื่องเก่าทั้งนั้น ท่านประธานผมก็ชอบมาสภาเพราะผมเจอสภามาสภาผมเจอคนโกหกเยอะ อย่าว่าแต่นอนยันเลยครับตีลังกายันผมก็ยอมฮะ ไม่รู้ว่าใครชอบเล่นการพนันลองสาบานสิครับว่าไม่ชอบการพนันไม่เคยเล่นไม่เคยเป็นเจ้าของบ่อน ผมก็ไม่เคยฮะ ผมเป็นเจ้าของอาบอบนวดเด็กสี่ขวบก็รู้เสียภาษีเอาอย่างนี้ประธานอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเลยมันเหม็นน้ำลายเปล่าๆคลิปที่สามดูดีกว่าแล้วจะดูว่ามีจริงหรือเปล่าของผมของแท้ทั้งนั้น ดูสิครับเส้นทางนี้ผมอาจจำเป็นต้องใช้ก็ได้ใครๆในนี้ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ไทยไปกัมพูชาไม่ต้องผ่านตมเหมือนเดิม อรัญญประเทศปอยเปต อย่าไปพูดเรื่องเก่าเอาเรื่องใหม่ดีกว่า ตรงนี้แผนผังเดิมฮะเบญจวรรณเส้นขีดแดดแดนนั้นเป็นแดนไทยกัมพูชาวงรอบนั้นจุดลักลอบผมอยู่ไทยผมข้ามกัมพูชาได้โดยไม่ต้องผ่านตมเดี๋ยวบอกไม่ใช่ของจริงอีกเดี๋ยวบอกคลิปเก่าอีกเดินเข้าไปศูนย์การค้าอินโดจีนตรงนี้แหละครับ เส้นทางที่จะเดินจากไทยไปเขมรผมไม่รู้ว่าใครใช้บ้างเส้นนี้ เดี๋ยวบอกไม่มี เดี๋ยวก็บอกอย่างนั้นเดี๋ยวก็บอกอย่างนี้ ไม่ค่อยได้เตรียมข้อมูลมึงอยู่บริเวณหลังตลาดทรัพย์สมบูรณ์นี่เอง ลองไปเดินดู หลังตลาด ทรัพย์สมบูรณ์ตรงไป ตรงไปฮะ แล้วก็เลี้ยวขวา ผมจะเรียนให้ทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคง จะมาบอกว่าไม่มีก็ทำไมล่ะยิ่งจับยาเสพติดทำไมยิ่งจับยิ่งเพิ่มยิ่งจับยิ่งเยอะ ปีห้าสามจับได้ห้าสิบสี่ล้านเม็ด ปีห้าห้าจับถึงเดือนสิงหาได้หกสิบกว่าล้านเม็ด จะไปบอกที่นั่นไม่มีผ่านอรัญขนส่งฮะป้ายอยู่ขวามือตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีบริษัทอรัญขนส่ง ตรงไปฮะ เอาให้ดูอีกบอกคลิปเก่าก็นี่โอลิมปิกเนี่ยเพิ่งจบไปเดือนเศษๆนี่เอง ชัดซะไม่รู้จะชัดอย่างเงี้ยไอ้บางคนมันพูดปากเปล่าไม่มีหลักฐานผมพูดทุไรต้องมีคลิปมาทุกทีแล้วบอกไม่มีแล้วพวกนี้อะไรพวกนี้อะไร พวกนี้ใช้แรงงานนะ พวกนี้ต้องใช้พาสปอร์ตป่ะ ผ่านทหารผ่านอีก ฐานทหารผ่านฐานเดิมฮะ ไปผ่านจุดเดิมอีก อุโมงค์ต้นไม้ไผ่เดี๋ยวก็ผ่านข้ามสะพานไป มัวแต่ไปโยกย้ายทหารเนี่ยมาดูตรงนี้ดีกว่า สำคัญกว่าเยอะเดินผ่านอุโมงค์เดิมอีกเอาอีกแล้ว ผ่านที่เดิม หลักฐานไม่มีพูดปากเปล่าผมมีคลิปมาฝาก วันหลังหัดทำคลิปมาบ้าง ผ่านเดียวกินแบบกินแดนไทยกัมพูชาเข้ากัมพูชาแล้ว เข้าแล้วไปไกลกว่าไปใกล้ฮะเดินผ่านสี่แยกรัชดาเนี่ยไปลาดพร้าวไกลกว่า รถติดกว่าเข้าแล้วตรงนี้ทหารเขมรเนี่ย ลอดหน่อยลอดกำแพงเดี๋ยวดูสิลอดกำแพงแล้วไปโผล่ไหน ประธานครับผมไม่ถามเยอะเพราะผมรู้ว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมตอบไม่ได้ แกรู้เรื่องฮะแต่เรื่องที่ควรรู้แกไม่รู้หรอกครับมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทไปตลาดครับกับปอยเปตเลยครับ เอ้าเมื่อกี้ผมอยู่ตลาดเบญจวรรณอยู่ดีๆผมเดินมาตลาดปอยเปตแป๊บเดียว แล้วอย่างนี้ความมั่นคงมีเหรอ เอ้าเนี่ยตลาดปอยเปตแล้วถามสั้นๆความมั่นคงของประเทศอยู่ที่ไหน
เชิญท่านเฉลิมครับ
ท่านประธานที่เคารพ ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมเคารพหลวงปู่ไป ผมเคารพหลวงปู่เอี่ยม ผมเป็นคนไหว้พระ ยึดมั่นคุณธรรม ผมขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยถึง ถ้าไอ้นักการเมืองคนไหนในสภาแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล หรือใครก็ตาม เป็นเจ้าของบ่อน กับหากินจากการพนันได้เงินจากบ่อนสาธุขอให้วิบัติให้ชิบหายเจ็ดชั่วโคตร ผมยืนยันท่านประธาน คุณชูวิทย์ไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้จริงๆฮะ ว่าจับยาเสพติดทำไมยิ่งจับยิ่งมีมากผมจะบอกให้เอาบุญนายชูวิทย์ ยาเสพติดผลิตในจังหวัดท่ายีเหล็กประเทศพม่า ถ้าผมปราบไม่ดีประเทศจีนก็ไม่เชิญผมไปแล้วครับ แล้วนี่เขายังเชิญผมไปอีก จากท่าเรือกวนเลย ผ่านเมืองพง เข้า ตรงพระองค์ใหญ่ นั่นส่วนหนึ่ง ตรงสามเหลี่ยมทองคำส่วนหนึ่ง ผมไปมาสองสัปดาห์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเขารายงาน ว่าผลิตค้างสต็อกไว้อีกห้าร้อยล้านเม็ด คุณรู้ซะ อย่ามาทำปัญญาทึบ ห้าร้อยล้านเม็ด ผมสกัดสารซูโดได้ เรียบร้อย ปรากฏขณะนี้สารซูโดเข้าจากเวียดนาม มาที่พม่า นอกประเทศนะฮะ ผมจะ เอาไปทำยังไงได้แต่ยืนยันว่าเขมรไม่มีแหล่งผลิต เมืองไทยไม่มีแหล่งผลิต เราต้องรับทุกข์ทรมานเพราะเราเนี่ยมีกำลังซื้อ คุณบอกทหารพรานตำรวจ ว่าทุจริตเขาทุจริตอะไรฮะ ก็คุณเอาอุโมงค์ลอดใต้อะไรต่างๆพฤติกรรมเดียวไอ้พลเอกนักขโมย พฤติกรรมคุณน่ะ ผมเรียนตรงๆชีวิตผมไม่มีอารมณ์อะ พูดจากใจจริง คนอื่นอาจจะกลัวคุณแต่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่หรอกคุณชูวิทย์เปิดสนามหลวงคนละซี่ก็ได้ เอาเลยข้างโบสถ์พระแก้ว เอาเลย การเมืองมันต้องแตกหัก คุณอาจจะอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าใครก็กลัวคุณไม่อะผมไม่กลัว และไม่เคยให้ราคาคุณด้วยผมตอบที่คำถามสามครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนี่ท่านมีอายุแล้วปลุกยังไงก็ไม่ขึ้น ท่านปลุกลำบากฮะ เพราะไอ้เรื่องที่ท่านเมื่อกี้พูดบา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 ผมฟังไม่รู้เรื่องว่าท่านพูดเรื่องอะไร เดี๋ยวสาบานเดี๋ยวพูดปุ๊บเดี๋ยวสาบาน สาบานต้องไปวัดพระแก้วนู่น มาที่นี่มันสาบานไม่มีใครเชื่อหรอกครับผมก็สาบานได้ฮะก็ขอให้ใครมันชิบหายเป็นไปแล้วกันถ้าใครคนไหนชอบเล่นการพนันแล้วไปเปิดบ่อนผมก็พูดได้ฮะแต่ผมไม่ได้พาดพิงใคร ท่านประธานครับเรื่องที่พูดเมื่อกี้นี้มันเป็นเรื่องของความมั่นคง ผมไม่ได้กล่าวพาดพิงท่านร้อยตำรวจเฉลิมเลยสักเล็กน้อยไม่รู้ว่าแกโกรธผมมาจากไหนไม่รู้เรื่องลูกชายแกหรือเปล่า ก็ผมไม่รู้เลยว่าแกโกรธผมเรื่องอะไร ก็ผมพูดเรื่องความมั่นคงผมพูดเรื่องเขมรเข้าไทยไทยเข้าไปเขมรในคลิปก็เห็นอยู่วันที่ผมก็ถ่ายให้แกมาด่าผมชอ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  ไม่รู้ว่าแกอารมณ์เป็นยังไงอะสงสัยอายุมากแล้วอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ท่านร้อยตำรวจเฉลิมผมนี่เคารพท่านนะ แต่ผมพูดถึงความมั่นคงของประเทศผมพูดถึงตมที่รับหกร้อยไปเข้าแต่ช่องหกช่องหกแล้วช่องอื่นทำไมมันเข้าไม่ได้ ผมไม่พูดเยอะหรอกครับ ประชาชนเขาดูอยู่แล้วผมเชื่อว่า อภิปรายไม่ไว้วางใจมันแน่ๆ เอาแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
เชิญครับท่านเฉลิมเชิญครับ
ท่านประธานครับ โดยความเคารพฮะก็คุณชูวิทย์เป็นคนอย่างนี้ เกี่ยวกับลูกชายผมเปล่าพูดได้ชัดดียังไง คุณก็พูดสองแง่สองง่าม ลูกชายผมจบตรีกฎหมายโทรัฐศาสตร์ เคยเป็นนายทหารแล้วก็มีปัญหาออกไปแล้วกลับมา วันนี้เป็นนายตำรวจยศร้อยตำรวจโท ไม่เคยหากินกับซ่อง ไม่เคยถูกยึดทรัพย์จากการค้าน้ำกาม กรุณานิดเถอะครับ ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ใส่ชื่อผมหน่อยในยติไม่ไว้วางใจ ผมจะเอาคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ทับสองห้าห้าสี่ มาอ่านให้เพื่อนสมาชิกฟัง มาอ่านให้สังคมไทยฟัง ว่าใครเป็นผู้คัดค้านที่หนึ่ง ค้าน้ำกามยังไง สั่งซื้อ ถุงอนามัยยังไง ผู้หญิงมีประจำเดือนก็ยังบังคับขู่เข็นยังไงเชิญนะครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะช่วยผมด้วยขอบคุณครับ